อันนี้คือมาเก็บมักสลีเนาะ
แม่น
อืมเก็บจริงๆเด้อพี่น้องเอ้ยอืมน้องเพิ่นมาเก็บมักสลีบ่าวเดชก็สิซื้อให้เพิ่นนะครับผมแสนหนึ่งเด้อบ่แม่นแสนบาทได้แสนกีบ
<laughs> แสนบาทเลย
เออถ้าแสนบาทได้รวยเหมามาเลยในนี่นะอืมไปละอืม
ตายแท้ตกแท้
อ๋อคือแคบแต่มันคายได้นี่นะเออมื้อนี้ใส่ชุดมาเที่ยวนะครับผมบ่แม่นชุดที่มาเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องเด้ออืม
นี่นี่
แต่เพิ่นก็เฮ็ดได้อยู่นะครับผมพี่น้องดีเอาเก็บเบิ่งนะครับผม
ออกมาเลยเนาะ
เอาเฮาเฮ็ดไปได้เอาปอกเบิ่งเนาะเอาเอาเบิ่งวางใดมักสลีแก่เบิ่งวางใดเบิ่งวางใด
เบิ่งหมอยมา
เบิ่งหมอยมันสีหยัง
สีด
หมอยสีดำแล้วแม่เลย
สีน้ำตาลเข้ม
อื มหมอยน้องมีนาสีดำมันบ่ดิ
ๆ
ได้
ได้แล้ว
อืมอันนี้คือได้แล้วอืมมักสลีคืองามได้พี่น้องเอ้ยพุ่นนะงามงามมักสลีเพิ่นนี่นะอืมมีลักยิ้มอีกพี่น้องเอ้ยมักสลี <laughs> อืมเก็บเลยบ่